ใช้มาแล้วจังหวะนี้ผมก็ใช้บ้าง summon ด้วย ตึ้มชนครับไปแล้วหนึ่งครึ่งหลอด เราครึ่งหลอดเขาครึ่งหลอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้เราก็มาถึงตาของ Ron Weasley กันบ้างแล้วเนาะ เอคโค่ใหม่ที่เข้ามาครับ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กันก่อนว่ารอนเนี่ยทำอะไรได้นะ เอฟเฟกต์ของรอนก็คือทุกๆห้า mana ที่เราใช้เป็น spell card ครับ ไม่นับเป็น summon เนาะทุกห้า mana ที่ร่ายเวทนั่นเอง จะได้รับ buff แบบสุ่มครับ เป็นแบบเหมือน buff หมากรุกมีทั้งหมด สาม ตัวนะ เขียนไว้ว่าจะได้รับแบบ random ครับ แล้วหลังจากที่เรา summon ตัวต่อไปก็จะใช้ buff ทั้งหมดที่เรามีอยู่ไปทั้งหมดเลยแค่นั้นเลยจบครับสำหรับความสามารถรอน <laughs> ไม่เจาะลึกอะไรไปมากกว่านี้เนาะในในที่เขียนตรงนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าสาม buff ที่มีมันมี buff อะไรบ้างครับ โอเค มาดูสาม buff ที่มีนะฮะ มันจะขึ้นบนหัวแบบนี้เลยนะ มีโอกาสสุ่มได้ซ้ำกันด้วยนะ แต่มีคนทดลองมาแล้วครับว่าจะไม่มีทางสุ่มได้ สาม อันแบบเหมือนกันหมด สาม อันนะ จะได้เป็น สอง หนึ่ง ไม่ก็ สาม แบบแบบนี้เลยอ่าไม่มีทางที่จะได้แบบม้า สาม อันบิชอปสามอันอะไรอย่างงี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคือตัวอะไรบ้างเนาะ น่าจะเป็นบิชอปเรือแล้วก็ม้าปะน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ มาดูที่ buff อันแรกกัน buff อันแรกเนี่ยจะเป็น buff ของการตีเร็ว แล้วก็ตีแรงขึ้น สามฮิตแรกนะ buff อันที่สองที่เป็นรูปม้าจะเป็น buff ที่ summon เราจะพุ่งไปชนเลยครับทำ damage เป็น เอ โอ อี ด้วยนะ ไม่ได้ชนแค่ตัวเดียวนะฮะ สมมติว่าเขายืนกันอยู่เป็นกลุ่มมี summon ด้วย มันจะพุ่งไปชนคนใช่ไหม แต่ summon รอบๆก็จะโดนระเบิดแรงระเบิดแรงชนไปด้วยนะฮะ ส่วน buff อันที่สามจะเป็น buff สายป้องกัน เป็น buff ที่เวลา summon ออกมาจะได้โล่ขึ้นมานิดนึงจำง่ายๆก็มีตีแรงตีเร็วเนาะพุ่งชนแล้วก็เพิ่มเกราะครับเพิ่มโล่นั่นเอง แล้วพอเรามี buff อยู่บนหัวเนี่ยตัวต่อไปไม่ว่าจะเป็น summon ตัวไหนก็ตามนะฮะถ้าเรา summon summon ตัวนั้นจะได้รับ buff ทั้งหมดที่อยู่บนหัวเราไปเนาะอย่างเช่นอันนี้ก็จะได้รับไปเลยสาม buff ครับนี่พุ่งชนด้วยตีแรงด้วยอ่าตีเร็วตีแรงเห็นไหมสามฮิตแรกจะแรงเป็นปกตินะฮะฮิตต่อต่อไปยังตีเร็วอยู่เท่าที่ผมเข้าใจนะยังตีเร็วตีแรงอยู่แต่ว่าจะไม่แรงเท่าสามฮิตแรกอ่าเรามาดูกันไปทีละ buff เลยครับ buff นี้ buff ตีเร็วตีแรงเนาะเวลาเราเรียกมาเนี่ยผมอยากจะทำให้ดูก่อนก็คือเวลาเราเรียกมา buff นี้จะอยู่กับ summon ตัวนั้นไปเลยนะฮะอ่าจะไม่หายไปแต่หลังจากที่มันเริ่มโจมตีเนี่ย buff จะอยู่กับมันเพียงแค่หกวินาทีเท่านั้นนะอ่าเดี๋ยวดูกันสมมุติผมเรียกมา เห็นไหมฮิตแรกๆมันจะมีฮิตตีแรงนะแต่ปูเนี่ยมันตีรัวไปหน่อยครับสามฮิตแรกมันเลยขึ้นไปเลยแบบปึบๆแล้วก็ที่เหลือก็ตีเร็วขึ้นเห็นไหมพอหกวิมันจะกลับมาตีปกตินะครับตีดอกละห้าสิบคือตีปกติแต่ว่าตอนที่มันมี buff เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนิดนึงเป็นหกสิบเก้าใช่ไหมแล้วก็จะมีบางฮิตที่ตีแรงเป็นพิเศษเลยถ้าเป็น summon ตัวอื่นที่ดูง่ายๆก็คือมันจะตีแรงเพียงแค่สามฮิตแรกครับอ่าสามฮิตแรกแล้วหลังจากนั้น buff ตีเร็วยังอยู่นะ buff ตีเร็วยังอยู่ไปประมาณหกวิครับแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับเป็น summon ปกติเหมือนกับตัวธรรมดาเลย buff ต่อมามาดูกันที่ม้าครับม้า ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนอกเหนือจากแค่พุ่งชนและทำ damage เป็น เอ โอ อี นะ เดี๋ยวดูนะฮะสมมุติว่าผมเล็งเนี่ยจริงๆแรดเนี่ยมันสามารถเล็งได้เนาะเวลาเราจะปล่อยแรดจริงๆแล้ว แต่ว่า buff รอน buff ม้าเนี่ยจะไม่สามารถเล็งได้นะ มันจะสุ่มครับ บางทีมันอาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยเขาเล็งได้ มันชนตัวที่เลือดน้อย ชนตัวที่เขาต้องการแต่จริงๆไม่ใช่นะ มันสุ่ม ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่าง สอง คนนะ เวลาเล่นในดูโอมันจะไปชนคนเสมอนะ นอกเหนือจากว่าเขาอยู่บนแฮกริดหรือว่าเขาอยู่ในหมอกอะไรเงี้ยที่ summon มันมองไม่เห็น มันก็จะไปชน summon อ่าสุ่มไปชน summon ได้เช่นกันครับ ปล่อยไปเลย มันจะพุ่งชนไปเลยปึ้มอย่างนี้นะอ่าไม่ว่าตัวอะไรก็จะพุ่งชนไปเลย แต่ว่าที่เห็น double damage เมื่อกี้ที่มันมีตึ้มมาอีกทีหนึ่งก็คือความสามารถของแรดเนาะพุ่งไปชนแล้วมันจะระเบิดทีหนึ่งด้วย มันก็เลยมันตึ้มตึ้มแต่ถ้าเป็นปู หรือถ้าเป็น Golden Snitch เป็น Niffler เราก็สามารถปล่อยให้มันไปชนได้นะฮะ ซึ่งความแรงของการชนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลของ summon นะฮะ อย่าง Golden Snitch เนี่ยมันไม่มี Attack เนาะอ่าเรียกมาเนี่ยมันไม่มีพลังโจมตีมัน Niffler อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีพลังโจมตี แต่ถ้าเราเรียกมันไปชน damage ก็เท่ากับการปล่อยปูไปชนครับ เพียงแต่ว่าหลังจากชนมันจะไม่มีการตีปกติตาม แต่ถ้าเป็นแรดเป็นปู หลังจากชนปุ๊บมันก็จะตีต่อเลยเนาะมันก็จะคุ้มค่ากว่า แต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าชนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น summon ที่ทำ damage ได้นะฮะตัวไหนก็ชนได้แล้วความแรงของการชนขึ้นอยู่กับเลเวล summon ครับอย่างเช่นเลเวลสิบแปดไม่ว่าตัวไหนก็ตามถ้าเลเวลสิบแปดเท่ากันเนี่ยชนแรงเท่ากันเหมือนกันกับโล่นะเท่าที่ผมเข้าใจก็คือถ้าสมมุติว่ายิ่งเลเวล summon สูงเท่าไหร่สมมติว่าสิบแปดเท่ากันทุกตัว โล่ที่ได้จากรอนก็จะเท่ากันทุกตัวครับ Echo รอนทำ damage สร้างโล่อะไรเงี้ยตามเลเวลของ summon ที่อยู่ใน deck เรานะฮะโอเคมาถึงอันสุดท้ายเนาะเป็นโล่ครับโล่เนี่ยเรา summon มาปุ๊บมันจะได้โล่มาก็ทำให้มอนมันอึดขึ้นเนาะผมลองมาให้แล้วโล่ถ้าสมมุติว่าไม่โดนตีเลย สมมุติว่าเราวางไว้กับปู สมมติปูต้นไม้อะไรเงี้ยที่มันอยู่กับฝั่งเราเองอะ่ะมันไม่โดน damage โล่จะอยู่ ยี่สิบ วิครับอ่ายี่สิบ วิแล้วหลังจากนั้นมันก็จะหายไปเหมือนกับไม่เคยมีโล่เกิดขึ้นเนาะแต่ว่าไอ้พวกอย่าง Golden Snitch อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราใช้กับ buff โล่อะ ตอนที่มัน warp Golden Snitch ใช้เลือดของโล่อะเป็นการลด damage ให้ตัวเองด้วยนะ อ่า เห็นไหมเนี่ยสมมติว่ามัน warp อ่า มันก็เหมือนเราได้ mana ฟรีได้ move ฟรีเพิ่มไปอีกสำหรับ Golden Snitch นะฮะ แต่ก็แล้วแต่คนจะเล่นเนาะ อันนี้บอกไว้เฉยๆว่าเอ้ยเป็นข้อมูลว่าโล่อยู่ได้ ยี่สิบ วิ แล้วก็ summon ตัวไหนก็ตามที่ทำ damage กับตัวเอง ลดเลือดตัวเองเวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย โล่เป็นตัวแบกรับ damage ตรงนั้นไว้ได้ด้วยนะครับ โอเคก็หมดไปแล้วสำหรับ สาม buff เนาะม้าพุ่งชนทำ damage รอบๆเป็น เอ โอ อี ธนูเป็นตีเร็วใช่ไหมตีเร็วแล้วก็ สามฮิตแรกจะตีแรงเป็นพิเศษอ่าหลังจากนั้นก็จะตีเร็วไปประมาณ หก ห้าถึงหก วิครับ ผมลองนับดูมันเหมือนจะ หก วินะ แต่จริงๆอาจจะเป็น ห้า ก็ได้ขึ้นอยู่กับแอนิเมชันนะเนาะ แล้วก็โล่ครับ ถ้าไม่โดน damage เลยอยู่ได้นานถึง ยี่สิบ วิครับ นี่คือทั้งหมดของความสามารถของรอนแล้วนะ ซึ่งวิธีการเล่นก็คงจะเป็นการใช้พวกการ์ดแบบเวทไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีจังหวะเราเห็น buff ดีๆ เราอยากเล่น summon ตัวไหนเราก็เล่นครับ สมมุติว่าเราเล่นไป ห้า mana ปุ๊บ จริงๆมันไม่ต้องห้าเป๊ะก็ได้นะ ไอ้ตรงหลอดตรงนี้มันสามารถเก็บ mana ไว้ได้ครับ อ่ะเราใช้เกินอะไรเงี้ยมันก็จะเก็บไว้ให้นะ แต่ว่าอันนี้เพื่อความง่ายในการทดลองการ์ดผมก็เลยใส่พวกการ์ดห้า mana มา สมมุติว่าเราเป็นม้าแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะปิดเกมเราปล่อยแรดไปชน เราปล่อยปูไปชน สมมตินะ ผมปล่อยปูไปชน ตึ้มอย่างเงี้ย อ่ะมันก็เผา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 ต่อก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าเป็น buff ตีเร็วเราอาจจะเป็นแบบใช้กับแรดอ่าเพราะว่าแรดมันพุ่งชนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็จะไปตีเร็วอะไรประมาณนั้นก็สามารถลองผสมผสานระหว่าง summon แต่ละตัวได้นะฮะ แต่หลักๆเลยก็คือ deck รอนเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็น deck คล้ายๆกับลูน่าเนาะที่หลายๆคนบอกก็คือเล่นเวทครับ เน้นเวทเป็นหลักแล้วมี summon มาช่วยบ้างเล็กน้อยไม่เชิงเป็น deck summon นะ เป็น deck ผสมที่ต้องใส่ทั้งเวทและ summon ถึงจะคุ้มไม่ใช่ deck hybrid นะฮะ deck hybrid สำหรับผมคือ deck ที่ใส่มอนล้วนได้ใส่เวทล้วนได้ใส่ใบไหนก็ได้เอ็กโคทำงานต่อได้เหมือนเดิม เช่นดัมเบิลดอร์เบลลาทิกอะไรเงี้ยที่มันไม่จำเป็นต้องเป็น deck สไตล์ไหนเลย มันสามารถใส่อะไรก็ได้เอ็กโคมันทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ แต่อย่างรอนเนี่ยต้องใส่เวทมาเพื่อได้รับ buff แล้วก็ต้องใส่ summon มาเพื่อใช้ buff เนาะเพราะฉะนั้น deck นี้จะเป็น deck ค่อนข้างผสม แล้วก็เล่นเป็นเหมือน tempo ครับ เล่นไปตามสถานการณ์ว่าแบบเอ้ยจังหวะนี้ใช้เวทเคลียร์จังหวะนี้ส่ง summon ไปปิดเกม หรือว่าเรียก summon มา tank เราได้โล่เยอะอะไรเงี้ยก็ต้องลองไปเล่นเยอะๆครับรอนเป็น deck ที่ค่อนข้างจะมีวิธีการเล่นที่แปลกไปกว่า deck อื่นๆ ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันบังคับให้ใช้ทั้งเวทและ summon ครับแต่ถามว่าเก่งไหมสำหรับผมผมมองว่าก็เก่งนะ แต่อาจจะแค่ยังไม่สามารถสู้กับ meta ปัจจุบันได้ครับ meta ปัจจุบันที่มีม้าฟ้ามีกระเป๋าอะไรเงี้ยรอนอาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่พอใช้ได้นะ ถ้าไปคู่กันปิดเกมกันดีๆอะไรเงี้ยรอนค่อนข้างป่วนเลยครับ การส่ง summon มาชน การส่งปูส่งต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะเล่น เดี๋ยวไปดูการจัด deck กันครับ โอเค แล้วนี่คือ deck ที่ผมจะเอามาเล่นให้ดูกันในวันนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง เพราะว่าเลเวลผมค่อนข้างน้อยนะฮะ summon เนี่ย ก็เลยอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าไปเล่นกันใครเลเวลสิบแปดอะไรเงี้ยมันจะแรงกว่านี้นะ แต่การ์ดอื่นๆผมก็จะใส่มาเป็นพวกการ์ดที่มีประโยชน์แล้วเราเล่นอยู่แล้วครับ อย่างช่วงเนี้ยปืนน้ำค่อนข้างจะดีเนาะเคลียร์มอนได้ทำ damage กับคนได้ครับ มันก็เลยเป็นการ์ดที่ใส่มาก็ดี แต่ถ้าใครไม่มีปืนน้ำอยากใส่เป็นคอนฟิงโกอยากใส่เป็นอะไรก็ตามที่เลเวลสูงๆที่เราปั้นมาใส่ได้หมดเลยนะสำหรับรอนครับเวทประมาณ ห้าถึงหก ใบ อาจจะใส่การ์ดก๊อปมาด้วยก็ได้นะ เน้นเคลียร์ระดับหนึ่งมี ซี ซี อย่างลอย มีโล่มี warp อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีครับแล้วก็ต้องมี summon ที่ fix เลยก็คือ summon อย่างต่ำต้องสองตัวนะ อาจจะตัวเดียวก็ได้แล้วแต่สไตล์คนเล่น แต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เล่นช่ำมาก เราใส่ไปสองตัวครับ คิดง่ายๆว่าตัวหนึ่งใช้ buff ที่มีม้า เราจะส่งไปชนได้ กับอีกตัวหนึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่มีม้าครับอ่าถ้ามันไม่มีม้ามันมีแต่ buff โล่ buff โจมตีอะไรเงี้ย เราจะเล่นตัวไหน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ summon ไปแล้วปรากฏว่ามันไม่มีม้าเนี่ย บางตัวมันจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ สมมติว่าเราใช้เป็นปูอย่างเงี้ยใช่ไหม เราใช้เป็นปูแต่ปรากฏว่ามันไม่มีม้าครับ เราส่งปูไปบอร์ดอีกฝั่งไม่ได้ เราอาจจะต้องใส่รองเท้าไปด้วย เราอาจจะต้องใส่โยนไปด้วย ก็แล้วแต่คนจะ mix เนาะ ถ้าสมมติว่า เอ้ย รู้สึกว่าเรา ก็ถ้ามันไม่มีม้า เราก็วางไว้บอร์ดตัวเองเป็นสายป้องกันก็ได้ อ่ะ มันก็มีวิธีเล่นแบบนั้นอีก ก็อาจจะเป็นป้องกัน ตัวหนึ่งป้องกัน ตัวหนึ่งมีม้าพุ่งไปเป็นตัวบุกอะไรเงี้ย แต่ deck ของผมจะเน้นไปที่การบุกอย่างเดียวนะ เพราะว่าเราจะไปเล่นในโซโล่ด้วย แล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการจะยื้อเกมมากครับ ผมต้องการจะปิดเกมซะส่วนใหญ่นะ อ่า ยิ่งปิดเกมเร็วได้ ยิ่งกดดันบอร์ดเขาได้ มันจะคุ้มค่ากว่า แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยครับ ที่อยากจะใส่แรดไปในดูโอนะ เพราะว่าเวลาแรดเราส่งไปชนเนี่ย มันมี mini stun ครับ แล้วมันจะทำให้อีกฝ่ายอ่ะชุบกันยากขึ้น อันนี้คือเป็น deck ที่ไปเล่นกับคุณชาร์กมาในดูโอนะฮะ ก็เลยเล่นแบบนี้ แต่ว่าก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้ deck รอนอย่างที่บอกเวทประมาณ ห้าถึงหก ใบ แล้วก็อีก สอง ใบเป็น summon เนาะ แนะนำเลยก็คือ summon ที่เรารู้สึกว่าเข้ามือ แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องเลเวลครับ summon เนี่ยยิ่งเลเวลเยอะ อย่างที่บอกว่าเอโครอนความแรงตามเลเวลของ summon ที่เราส่งไป อ่า ที่แบบสมมุติว่า buff เกาะมันก็ buff ตามเลเวล buff ตีแรง buff พุ่งชนมันก็แรงตามเลเวลเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครอัพปูมา สิบแปด แล้วต้นไม้มา สิบแปด แล้วก็สามารถเล่นได้หมดเลยครับ ปูเราส่งไปก็ดีนะต้นไม้ส่งไปก็ค่อนข้างดีครับ ผมเคยเห็นคนเล่นรอนที่ใส่ต้นไม้มาอยู่ก็ค่อนข้างป่วนเช่นกัน มังกรไฟเอามาใช้ตอนที่ buff ที่ไม่มีม้า อ่า เราไม่ได้ต้องการให้มังกรไฟพุ่งไปชนเนาะ แต่เราต้องการให้มันมีโล่ มันจะได้อยู่ได้ตีครบห้าครั้ง แล้วก็ได้ตีแรงด้วย ก็อันนั้นก็ดีครับ หรือจะเป็นเซนทอร์อีกหนึ่งตัวที่คนพูดถึงกันเนาะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน หรืออาจจะเป็นบุ๊ก อ่า เอาบุ๊กมาคู่กับตีเร็ว คู่กับโล่อะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้ครับ ก็มีหลายตัวที่น่าลองนะ อ๋อ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ทุกคนต้องรู้กันก็คือโกเลม โกเลมเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเรียกมาสองตัวใช่ไหม แล้วเรามี buff บนหัวมีม้าแค่หนึ่งตัว มันจะส่งไปแค่ตัวเดียวนะฮะ แต่มีวิธีทำให้มันส่งไปสองตัวได้ นั่นก็คือเราต้องสุ่มให้ได้ม้าสองตัวครับ ถ้าเรามี buff บนหัวเป็นม้าสองตัว เราเรียกโกเลมมามันจะพุ่งไปเลยสองตัวนะ อ่า นั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ แต่ว่าเจ้าบุ๊กสามใบเนี่ยไม่น่าจะทำได้นะ เพราะม้าสามตัวไม่มีทางเกิดขึ้นครับ อย่างที่บอกว่า buff ไม่มีทางซ้ำกันสามอันนะ ก็สามารถลองไปเล่นกันได้ครับ มีหลายใบที่ผมว่าเล่นได้นะ เออ มันขึ้นอยู่กับเลเวลด้วย ขึ้นอยู่กับวิธีการจัดการ์ดด้วยครับ บางคนอาจจะเอาปูไปแล้วใส่รวบ ใส่ลอย ใส่แอ็กซิโออะไรเงี้ย ดึงมาให้ปูเผา อันนั้นก็แสบเหมือนกัน ก็สามารถลองไปเล่นกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวขอเตือนอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือ Golden Snitch หรือการ์ด Move Baby Manticore อะไรเงี้ย หลายๆคนบอกว่าไม่ควรจะใส่เนาะ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะ แต่ว่าที่ผมใส่ไปเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่าเอ้ยผมมีจังหวะได้เล่น แล้วผมต้องการ move ครับ ในดูโอเนี่ยถ้า move หมดมันค่อนข้างจะเล่นยากและลำบากมากๆ ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่ารอนไม่เก่งครับ เพราะว่าใส่ move ไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้หลังจาก summon สมมุติว่าเราส่งแรดไปปุ๊บเราเหลือห้า mana เราใช้ Golden Snitch หรือใช้ตั้งแต่ตอนเปิดเกมใช้ในบางจังหวะที่มันมีห้า mana แล้ว เราไม่ได้รี buff บนหัว อ่าเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าผมใช้จังหวะไหนละกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมสามารถหาจังหวะเล่นให้ตัวเองได้นะ ก็เลยใส่ไปครับ ถ้าใครรู้สึกว่าทำแบบผมได้ก็ใส่ไปก็ได้นะ เพราะว่าห้า mana เนี้ยเดี๋ยวมันคืน mana มาให้เราด้วย คืน move มาให้เราด้วยนะฮะ ก็ค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยใส่ไปแล้ว buff มันรวนใช้การ์ดได้ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ก็เอาออกแล้วใส่ summon ไปเพียงแค่สองใบนะ อย่างที่บอก ใบหนึ่งเอาไว้ใช้ม้าอีกใบหนึ่งเอาไว้ใช้ buff ตีเร็วที่ไม่มีม้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ส่วน buff โล่เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องไปโฟกัสมันมากครับ มันมันทำให้อึดขึ้นเฉยๆ มันไม่ได้มี Impact ต่อเกมมากขนาดนั้นเนาะ กลับมาดูกันที่ deck กันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นพวกการ์ดสามัญที่ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วเนาะ มีโล่ มี Sight Along เพื่อเอาไว้หนี spell เอาไว้หนี Whizbang เอาไว้ช่วย summon หรืออะไรก็ตามแต่เนาะ มีลอย มีไฟ มีอควาแมนติก็เป็นการ์ดเคลียร์การ์ดยิงทำ damage ได้ค่อนข้างดีครับ กล่องผู้กับอีลัมเพนก็อย่างที่บอกเนาะ อีลัมเพนเนี่ยเอามาใช้ในจังหวะที่เราไม่มีม้าได้นะฮะ เราส่งกล่องพูไปด้วยม้า แต่ว่าอีลัมเพนมันวิ่งไปเองได้ อ่า ยิ่งวิ่งไปยิ่งแรงเนาะ อีลัมเพนเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเหมือนบางนะ แต่ว่าถ้าเราใช้ถูกจังหวะ แล้วก็ถ้าเป็นเลเวลสิบแปดเนี่ย มันไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นนะฮะ มันค่อนข้างจะได้ชนบ่อยอยู่เหมือนกัน Golden Snitch บอกไปแล้วเนาะ ถ้าไม่ใส่ไปใส่เป็นการ์ดก๊อปหรือใส่ไปเป็นเวทอีกใบหนึ่งก็ได้ครับ Companion แล้วแต่จะจัดเลย deck รอน แล้วแต่ว่าเราอยากจะเล่นแบบไหนนะ เราอยากจะเล่นสายตั้งรับก็ได้ เราอยากจะเล่นสายสแปมเวทก็ได้เนาะ ใส่ดัมเบิลดอร์ใส่อะไรไปก็สามารถเล่นได้ แต่ของผมเนี่ยใส่ตัวเก่งไปซะหน่อยเพื่อให้ช่วยต้นเกมเนาะ ก็คืออบิเกล แล้วก็อีกสองใบก็เป็นการ์ดที่เราอัพเลเวลมาเราก็ใช้ไปครับ เพราะว่าเลเวลมันสูงมันก็จะมี Impact ต่อเกมมากกว่า เพราะว่ารอนเนี่ยไม่ได้มี companion ที่ใช้ combo คู่กันได้ดีขนาดนั้นนะ เราก็ใส่ไปแค่เป็นแบบ companion เก่งๆทั่วไปได้เลยครับ อ่าลองไปจัดกันดูได้นะ แต่ว่าต้องมาดูวิธีเล่นก่อน สิ่งสำคัญใน deck รอนเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่การ์ดครับ แต่เป็นวิธีเล่น ถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดไปไหนเลเวลสูงๆ มี summon ตัวไหนเลเวลสูงๆ เราสามารถจับมารวมๆรวมๆกัน แล้วก็ไปเล่นในเกมได้เลย แต่วิธีเล่นมันอาจจะแปลกๆนิดนึง ไม่ค่อยชินมือกันนิดนึงก็ต้องไปลองเล่นดูนะ โอเค เดี๋ยว deck รอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาครับ เจอกับคนญี่ปุ่นสาม win streak ครับ Diamond อุ้ยเล่นครบ สามร้อยหกสิบห้า วันแล้วนะ แปลว่าเป็นผู้เล่นเก่าครับ เลเวลน่าจะสูงอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเล่น deck อะไรนะ deck รอนเนี่ย จะว่าแพ้หรือชนะอะไรเป็นพิเศษก็ไม่เชิงนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ combo ครับ เปิดมาเรา Golden Snitch ไปก่อนเลยครับอุ้ยไอ้นี่แรงอยู่นะ
I'll take it from here.
แล้วผมใช้เลยครับ
You're in good hands.
จังหวะนี้ผมใช้เลยครับ แล้วผมเผาด้วย เอามันออกไปก่อนครับ อาบิเกลเราจะได้เดินนะ โอเค อยากไซส์อลองช่วยจังเลยแต่ว่าทำไม่ได้ครับ
Oh, that didn't go as planned.
เรามี buff ตีเร็วแล้วเดี๋ยว buff ต่อไปเป็น buff ม้าเนาะ เขาเป็นสายออฟคูลัสเหรอ ผมส่งนี่ไปเลยครับ ชนแบบแรงๆ เพราะว่าเขาติด buff ออฟคูลัสอยู่นะ เรียบร้อยครับ ตีแรงเห็นปะ สองสามฮิตแรกจะตีแรงมากครับ แล้วฮิตหลังๆเนี่ย ถ้าแรดเลเวลสูงอะผม มันจะตีแรงกว่านี้อีกนะ กดได้ชนิดได้ครับ เพราะว่าเราเพิ่งใช้ summon ไป อ่า ผมจะมาใช้จังหวะแบบนี้นะ มี move ด้วย มีอ่า mana คืนมาด้วยนะ โอเค เขาเสีย move เล่นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมรอ mana นิดนึง เขาเป็นป้าเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเล่นแบบ ผมกระตุกนิดนึงด้วยนะ ทำไมผมกระตุกกระตุกไม่เข้าใจ เฮ้ย แล้วเขาฝืนใจไม่เดินเหรอแต่ไม่แต่เดินละ โดนทุกฮิตครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวผมเดินกลับมาหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะใช้การ์ดครับ นี่ อันนี้คือเรารู้ว่าเขาจะใช้การ์ดนะ เพราะว่าเราเดินล่อมาหาแดเนียลไง ตรงนี้มี buff ตีเร็ว มี buff ม้า มี buff โล่เนาะ เราสามารถใส่ บล็อกไปได้ด้วยนะ อ่ะผมใช้ให้ดูครับ แล้วบล็อกเนี่ยมันตีเร็วมากนะ โอเคเขาลบไปเลยครับ ไม่แย่ จังหวะนี้ผมว่าไม่แย่ อ่ะ ใช้ Golden Snitch จังหวะนี้ได้อีก เห็นปะ ผมเดินขึ้นหน้ามาเลยครับ เขาจะฆ่าแดเนียลผมนะ แต่ว่าผมจะมาฆ่าเจ้า ชื่ออะไร เจ้าเนี่ย อืม นั่นแหละ เจ้านั่นอ่ะ อืม ใช่ฮะ งงปะงงอะดิ อ่ะแล้วผมยิงเลยครับ ฮิวเหรอ ฮิวเหรอ เดินออกมา ให้เขาเดินออกมาครับ อ่ะแล้วเขาอย่างนี้ ผมพุ่งชนเลยครับ ผมพุ่งชน ปึ้ม ควิด เรียบร้อยครับ อันนี้ ชนะได้พอใช้ออคูลัสนะ เออ คงไม่ได้เป็นความเก่งของรอนอย่างเดียว มาครับอีกหนึ่งเกมเจอกับเอเลนาเอสอุ้ยตอนแรกคิดว่าเป็นบอทรูปปราสาท เป็นสายเต้นด้วยนะ มีกรอบนักเต้นครับ เลเวลค่อนข้างจะกลางๆนะ สิบหกเหรอ อืม Golden Snitch ไปก่อนเลยครับ เพิ่ม move อุ้ย เลือดเท่ากันอยู่นะ เลือดเปิดมาเมื่อกี้เลือดเท่ากันนะฮะ โดนโยนลอย โอเค เดี๋ยวผมรอเหมือนเดิมครับ รอเขาใช้ companion ก่อน เราค่อยลงอบิเกล เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร ปึ๊บ อืม น่าจะเป็นลูน่าละฮะ จังหวะแบบนี้ ใช้อินเซนไปก่อน อ่ะ เดินไปที่มุมแบบนี้ ลงเฮอหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ โปเทโก้เลยละกัน เฮอหรือเปล่า อยู่ที่มุมแบบนี้ ไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช้นะ ยังไม่ยอมใช้ ยังไม่ยอมใช้ แต่เป็นลูน่าจริงครับ อ่ะ เข้าหัวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน โอเค เป็นรอนครับ ใช้มาแล้ว
I'll take it from here. I'll take I've got your back.
ใช้มาแล้วจังหวะนี้ผมก็ใช้บ้าง summon ด้วย ตึ้ม ชนครับ ไปแล้วหนึ่งครึ่งหลอด เราครึ่งหลอดเขาครึ่งหลอดครับ แล้วเขายังโดนอยู่เรื่อยๆครับ ยังโดนล็อกด้วยแรดเราขวิดครับแรดเราขวิด
Oh,
แล้วไปที่มุมครับ
planned.
ไปที่มุมแบบนี้โดนนะอ่าแล้วเดินกลับมาที่แรดเดินมากลับมาที่แรดยังไง จังหวะนี้เลือดเหลือสองร้อยครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยวเราได้ไม้อีกทีหนึ่งเราก็เนี่ยได้ไม้อีกทีหนึ่งเราก็จบเกมแล้วฮะ รอสาม mana ได้เลย นี่ผมไม่สาม mana ดีกว่า ทำให้ดู เผื่อใครไม่เคยเห็นภาพนี่ครับ
Side along apparition.
Golden Snitch เดี๋ยวเราจะส่ง Golden Snitch ไปชนเขาสองร้อยผมว่าน่าจะตายอยู่นะ
Golden Snitch.
ตึ้ม อ้าวไม่ตายแฮะ ใช้นี่ก็ได้ โอ้ไม่สวยเลย <laughs> ถ้า Golden Snitch ชนตายนี่จะสวยกว่านี้นะ เหลือแปดครับ โอเค มาอีกเกมหนึ่งโอ้โหสิบเจ็ด win streak ครับ แต่เป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่นะ รูปรถไฟแบบนี้คือคนที่เลิกไปแล้วแล้วกลับมาเล่นใหม่ใช่ไหม เลเวลอาจจะตึงก็ได้นะ เขาอาจจะเคยเติมอัดไว้ โอ้ไม่ไม่ตึงเท่าไหร่ครับสิบสองนะ เลเวลค่อนข้างต่างกับผมมากๆเลยก็จะ สู้กับผมยากอยู่ <laughs> โอเคเป็นรอนด้วยกันนะ มาดูกันครับ เกมรอนกับรอน เขาจะเป็นรอนอะไรเอ่ย
Accio.
แอคิโอมาเป็นรอนปูไฟหรือเปล่าแบบนี้
I've got your back.
Incendio.
โอเคเป็นอบิเกลครับ
Aguamenti.
I'll take it from here.
เดี๋ยวผมยิงอบิเกลทิ้ง ก่อนแล้ว เดี๋ยวเราวาง
Oh, you're in good hands. That didn't go as planned.
บ้างครับ
Inflate.
แล้วเราลอยด้วย เราลอยด้วย โอ้อยากโล่ให้จัง แต่โล่ไม่ได้ครับ เราส่งไปเลยไหม ส่งไปเลยแล้วกันครับอุ้ยเขาเป็นเคลปี้เหรอ ทำไมถึงเป็นเคลปี้วะ จังหวะนี้ครับ โดนโถมอย่างนี้ เคลปี้ไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
Sorry, I let you down.
คนอื่นอาจจะรู้ผมไม่รู้ครับ เรามี buff ตีเร็ว อันต่อไปเนาะเรายังไม่ต้องรีบ เรารอครับ รอเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราโล่
Accio. Protego Totalis.
อุ้ยไม่ทัน reflex ไม่ไว reflex ไม่ไวจังหวะนี้
Side along apparition.
เรามีตีเร็วเหรอ อยากให้แรดจังเลยเฮ้ยเราสามารถเรียกแรดมาได้นะ เดี๋ยวผมสาม mana แล้วห้าครับ สาม mana แล้วห้าแรดเขามาชนผมก็ไม่สนใจครับ
Cross me and you'll regret it.
ผมไม่สนใจหรอก ชนคน ผมชนคน ผมชนคน โดนนะ โดน แล้วผมใช้ใส่คนต่อ ผมใช้ใส่คนต่อ เหลือเหลือแค่หกสิบเอ็ดครับ เหลือถั่วเหลือหกสิบเอ็ดแล้วเรายังไงดี เรายังไงดี เราเดินครับ เราเดิน เราเดิน เดิน แล้ว sniper sniper <laughs> ที่เลือดน้อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่เคลียร์ วัดกันไปเลย โอเคมาอีกเกมหนึ่งครับ อีกเกมหนึ่งเจอกับคนญี่ปุ่น บ้านฮัฟเฟอร์พัฟ ต้องบอกว่า rank ในโซโล่ของผมเนี่ยผมเหลือไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นเกมมันอาจจะไม่ได้ดูตึงมากครับ แต่ว่าถ้าตึงมากๆเนี่ยบางทีมันใช้เวลาทำคลิปนานไง เราก็ไม่ค่อยอยากจะไปทำแบบนั้นครับ งั้นอาจจะต้องรอดูใน stream ในโซโล่ เอ้ย ในดูโออะไรเงี้ยเอาเนาะ ก็จะได้เห็นผมเล่นแบบตึงๆเลย แต่คนนี้อาจจะตึงก็ได้นะ คนนี้เลือดเท่ากันเลย
Atmosphere charm.
แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นก็เลเวลสูงเนาะ
Inflatus. Protego Totalum.
โอเค
Let's paint the town.
You cold?
เขาเป็น
I've got your back.
นี่เนาะ
Aguamenti.
ผมยิงก่อนเลยครับ ทำเหมือนจะยิงไว้ที่คนแต่เปล่า ผมยิงลอตตี้ด้วย เป็นไง เลือดเหลือสามครับ
Oh, that didn't go as planned.
ได้ buff อีกหนึ่ง mana ก่อนที่จะตายไป แล้วเรามีแรดครับ เรามีแรดชนสองที เราอยากได้ตีเร็วให้แรดด้วยไหม ก็อยากอยู่
Incarcerous. Whiz bang. Side along apparition.
เขารวบมาแบบนี้ก็ชิวๆหรือเปล่า ผมลอยครับ
Inflatus.
ป๊าบ แล้วผมแรด ชนหนึ่ง ชนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาโดน เขาโดนต่อหรือเปล่า ชนสอง ชนสอง เอาไปก่อนครึ่งหลอด ครึ่งหลอดแล้ว เขาเป็นเฮอเนาะ เป็นเฮอ เพราะฉะนั้นผมสามารถเล่นแบบโล่ เล่นไซส์ลองไปได้เรื่อยๆเลยนะ
Golden Snitch.
ค้ำบอร์ดไปเรื่อยๆครับ หมายถึงว่า อ่า นั่นแหละ ใช่ ทุกคนคงเข้าใจกันแหละ ผมมาโล่ตัวเองก่อนฮิวครับ
Protego Totalum.
โล่แล้วฮิวครับ เดี๋ยวเขาต้องหาจังหวะบั้งไฟผมแน่ๆนะ กำไซส์ลองไปเลย
Protego Totalum.
เอาไปโล่ให้ตัวเองซะแล้ว จังหวะนี้ผมเผาโล่ก่อน ผมเผาโล่ก่อน แล้วเดี๋ยวเรายิงแดเนียลทิ้งก่อนครับ
Aguamenti.
เดินไปเดินมานิดนึง เพราะว่ามูฟเราเยอะนะ
This.
แล้วแลดไปอีกครับ สองที ตึ้ม
Keep going.
เดิน เดินแล้วโดนอีก ตึ้มหนึ่ง โดน เดินแล้วโดน เดินอีก โดนแล้วเดินอีก
Side along apparition.
เอา เอาแรดหลบมาด้วย แรดผมยังได้ใช้งานอยู่
Glacius. Oppugno.
ช่วยดีไหม ไม่จำเป็นอะ ปล่อยมันไปเลยครับ เราโล่ครับ
Protego Totalum.
เราโล่ จังหวะนี้แปดมานาเราสามารถทำแบบนี้ได้
Inflate. Aguamenti.
แล้วผมมือสไนโอ้ไม่โดน ดอกท้ายๆไม่โดน แล้วแรดไปอีกแล้วครับ แรดไปอีกแล้ว อุ้ยโดนรวบพอดี จังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Side along apparition.
พาตัวเองออกมาครับ ตอนแรกคิดว่า ต้องพาแรดออกมาด้วย
All right, everyone.
แต่ไม่ต้อง
We're in this together now.
โอ เค
Protego Totalum.
ไม่โดนครับ แรดผมก็ยังอยู่ด้วย
Inflatus. Whiz bang.
วิดแบงมาครับ วิดแบงมา แต่ว่าผมมีโล่อยู่นะ โดน damage ไม่เต็มครับ ผมสามารถลอยคู่ได้
Inflatus.
เผาคู่ได้ แล้วแรดผมควิด อยู่จังหวะนี้
That's not how you play Wizard's Chess.
อีกทีเดียว โอ้โห ปล่อยพุไปเลยแล้วกัน
Whiz bang.
ชนหัว ตึม อาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมใช้พุในการชนเนาะเพราะผมรู้สึกว่าเร็ว เลเวลเร็วอะไรเลเวลพูผมน้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยแรดมันมันดีกว่าสำหรับผมนะในเลเวลเท่ากันแต่ว่าถ้าใครพุสิบแปดปล่อยพุไปได้ยิงได้ buff ตีเร็วได้ชนอะไรเงี้ย พุสิบแปดก็ตึงเลยสำหรับรอนนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรอนก็เป็น deck ที่เล่นเน้นเป็นแบบ tempo นะสำหรับผม tempo ก็คือค่อยๆลงค่อยๆเล่นแล้วก็ เหมือนค่อยๆชิงความได้เปรียบไปเรื่อยๆครับใช้เวทในการดำเนินเกมในการเดินเกมเนาะแล้วก็ใช้ summon ในการปิดเกมหรืออาจจะเป็นการแบบแทงเป็นการทำ damage เพิ่มเติมเหมือนเป็นตัวเสริมคล้ายๆกับลูน่าครับก็คือเราต้องมีเวทที่ดีก่อนมีเวทให้เราได้เล่นได้วนการ์ดก่อนแล้ว summon เนี่ยมันเป็นตัวเสริมตัว buff ตัวทำเกมเพิ่มเติมเป็นแบบเหมือนโบนัสของ Echo เนาะถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะในอนาคตมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับรอการ์ดเข้ามามีหลายๆใบที่เดี๋ยวเข้ามาจะทำให้รอนเก่งขึ้นไปอีกแต่ใน meta นี้ต้องยอมรับว่าม้าฟ้ากระเป๋าโกเลมอาบิเกลอะไรพวกนี้มันยังกดอยู่ครับเพราะฉะนั้น deck รอนที่เป็น deck ค่อยๆ tempo อะไรเงี้ยอาจจะไปสู้บอร์ดหนาๆสู้บอร์ดแรงๆของ deck meta ไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าใครชอบเล่นหรือว่าอยากลองเล่นก็สามารถเอาไปลองเล่นตามกันดูได้นะจุดสำคัญอย่างที่บอก summon สองตัวเท่านั้นครับแล้วที่เหลือก็ใส่เป็นเวท Golden Snitch หรือการ์ด move อย่าง Baby Manticore ก็สามารถลองใส่เข้าไปได้แต่จังหวะที่ใช้เนี่ยเห็นที่ผมใช้ใช่ไหมผมจะไม่ได้ใช้ตอนที่มี buff หรือถ้ามี buff จริงๆก็คงต้องใช้ตอนที่มี buff โล่ครับถึงจะคุ้มนะ buff อื่นๆไม่ค่อยคุ้มครับเอา Golden Snitch ไปชนเอา Golden Snitch ตีเร็วอะไรเงี้ยมันแปลกๆเนาะแต่ก็มีจังหวะให้ใช้ได้เหมือนกันถ้าใครอยากได้ move เพิ่มก็สามารถเอาไปลองเล่นตามแบบที่ผมเล่นดูได้นะฮะแล้วก็สามารถลองเปลี่ยนแรดเป็นโป ลองเปลี่ยนพุเป็นใบนู้นใบนี้ลองดูได้เช่นกันครับมันมีหลาย combo ที่สามารถเล่นได้ดีกว่านี้นะฮะเก่งกว่านี้เรื่องเลเวลด้วยเรื่อง combo ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะเอาปูไป combo กับรวบกับดึงอย่างที่ผมบอกเนาะมันก็จะแรงกว่านี้มันก็จะ คุมเกมมี defense ตัวปูมันหนาด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะดีกว่าก็ได้ครับมีคนแนะนำอยู่แต่สำหรับผมเนี่ยอันนี้เป็นความชอบนะอีลัมเพนมันพุ่งไปชนตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยมันสะใจดีครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ใช่ deck ที่เก่งมากแต่มันเป็นเน้นเล่นสะใจเน้นเล่นสนุกเนาะตามสไตล์ผมครับผมไม่ได้เน้นเล่นเกมแบบซีเรียสมากผมเน้นเล่นสนุกนะเน้นเล่นแบบให้เรามีความสนุกมีความสุขกับการเล่นเกมครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะคิดว่ารอนเก่งไหมป้าเก่งไหมหรืออยากให้เห็น deck อะไรต่อไปก็สามารถบอกกันไว้ได้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ